สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะพบกับ Jarukun channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำ ต้มแซ่บกระดูกหมูแบบนี้เลยค่ะ เราได้กระดูกอ่อนหมูมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการสับกระดูกหมูก่อนนะคะ เอ๊ะเราจะสับยังไงดี มันเป็นกระดูกแบบติด อะไรนะ เนื้อติดกระดูกค่ะ มันก็จะมีเนื้อเยอะหน่อยนะคะ เนื้อแบบติดกระดูกค่ะ
One, two, three, come on!
เสร็จแล้วค่ะ กระดูกหมู เนื้อติดกระดูกนะคะ
ต่อเนื่องไปสองครั้ง ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคือเราหายปวด ก็เขาบอกให้เจนกิน3เวลาปะ
ก็กินวันนี้กินได้แค่เวลาเดียวเอง
เพราะมันต้องกินตามนั้น
มันไม่เจ็บ แต่วันนี้ลูกชายป่วยนะ แล้วตัวร้อนเดี๋ยววะเนี่ย ไอ้ติ๊ก
ตอนเย็นตัวร้อนอีกแล้วเหรอ ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า ใช้ทั้งกระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมโทนเลยนะคะ กระเทียมเม็ดใหญ่ ใส่หอมค่ะ พริกไทยเม็ดนะคะ ต้มให้เดือดก่อนเลยจ้ะ น้ำเดือดเล็กน้อยนะคะ เราก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลยจ้า เพราะว่าเราจะต้องเคี่ยวนะคะ ประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ อ๋อ รู้แล้ว รอก่อนนะคะ ใส่ประมาณสักครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็รอให้เดือดนะคะ พอเดือดปุ๊บมันก็จะมีฟองขาวๆนะคะ เราก็จะซ้อนฟองออกค่ะ ระหว่างรอเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมเครื่องกันต่อค่ะ นะคะ ที่เป็นฟองดำๆนะคะ ให้ซ้อนออกนะคะ อันนี้เมื่อกี้ซ้อนออกไปแล้วค่ะ แล้วก็เคี่ยวไว้ค่ะ ใบมะกรูดนะจ๊ะ ฉีกเตรียมไว้เลย เหมียวเหมียวรอแป๊บได้เป้าอ่ะ เหมียวรอแป๊บนะ
เอาเจ็ดดอกจิกแล้วกันจิ้มมาแรกเรื่องอะไร ก้านหัวใจ กิวเลือกอะไรไปแรก เอหัวใจ เอหัวใจเหรอครับ ยิง ยิงยิงยิง เขาเป็นคนมีความรัก เดี๋ยว เจ็บเจ็บเจ็บ ต่อไปเรียกผมว่า Dog Magic Number One in the world ได้ไหม เฮ้ย คราวนี้โตแล้วเดี๋ยวจะไปกินหญ้าโชว์เลย เย้ก็ทุกคนเห็นแล้วคุณก็เรียนได้ไม่กี่นาที
พริกนะคะ
คราวนี้เรามาเรียนกันง่ายๆ ผมจะคว่ำคิงไว้ก่อน นะครับจำได้ไหมว่าเรามีคิงกี่ใบ
นี่นะคะ เครื่อง
ใบเดียว เรามี A กี่ใบ
เดือดนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสก่อนนะคะ
ใช่ไหมอ่ะผมจะเอามันกลับมาเนาะ ตรงนี้นะ
ใส่เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา ผงนัวค่ะ นะคะ เราก็จะใส่ผักพวกนี้ลงไปเลยนะจ๊ะ กระไคร้ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ อันนี้นิดหน่อยนะคะ ที่เป็นก้านๆนะคะ ลงไป ส่วนใบเดี๋ยวเราไว้โรยค่ะ นี่นะคะ โอเค เค็มอีกนิดนึง เดี๋ยวเวลาเราปรุงนะคะ เราก็จะไปใส่ในชามอีกทีนึงนะคะ ใส่น้ำปลาในชามอีกทีนึง นี่นะคะ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนโชคชะตาจะไม่เข้าใจ
ไปเดี๋ยวเราไปปรุงนะคะ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
ปรุงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปก่อนนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ บีบมะนาว นะคะ
จะบอกให้ว่าเราอะเปิดฟังทุกเช้ายิ่งกว่าเพลงเคารพธงชาติเราชอบเพลงเปิดของแบบซีซั่นนี้มากซึ่งจริงๆมันมีดราม่าด้วยนะเหมือนกับว่าเพลงซีซั่นนี้มันดูไม่แบบ
3ซีกแล้วกันค่ะ เดี๋ยวค่อยชิมเนาะ เสร็จแล้วก็ตักต้มแซ่บขึ้นเลยจ้า เดี๋ยวค่อยเอาพริกโรยนะ
เพราะคนส่วนใหญ่ที่บอกไม่ชอบอะคือไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องของซีซั่น4เป็นยังไง
ชิ้นใหญ่ไปดิ โอ้ยร้อน เนี่ยถ้าทำแบบชามเดียวนะคะ ก็ประมาณนี้ ครึ่งกิโล แต่ว่าชามเราใหญ่นิดนึง
ดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยน่าจะ My Hero
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่พริกลงไปนะคะ พริก ใส่ใบ อะไรนะ ผักชีใบยาวนะคะ ผักชีหูกระต่ายลงไปค่ะ นะคะ จริงๆพริกเนี่ยเราจะซอยเป็นแบบหั่นๆก็ได้นะคะ ถ้าไม่เผ็ดพอเดี๋ยวเราหั่นได้ เมียวเมียวเราสักครู่ อร่อยแล้วค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다 는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
ทานกันเลยค่ะ
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
จิกเบาเสียงหน่อย
I'm going, going, going crazy.
ก็ความสำคัญอยู่ตรงกระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูเนี่ยค่ะ มันจะต้องแบบเคี่ยวนานนิดนึงนะคะ 20-30 นาทีกันเลยทีเดียว หรือเคี่ยวนานมากกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วเราก็เอามาปรุงข้างนอกนะคะ น้ำตาลมะนาวค่ะ แล้วก็พริกสดนะคะ ความเผ็ดก็แล้วแต่ ว่าใครชอบแบบไหนนะคะเราจะเป็นพริกเนี่ยเป็นซอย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 หั่นให้มันลอยดูแบบ
ทำไมมันดีใจ
มันดีใจมัน
แซ่บเลยก็ได้นะคะแต่ที่บ้านก็จะแบบว่าเป็นโรคกระเพาะก็จะกินแซ่บได้ประมาณนี้นะคะแต่ทุกคนนะคะก็ใส่เปรี้ยวใส่
ทำไมวันหลังไม่ตัดทีละหน่วย ตายเลย นั่นแหละยากกว่าเดิมอีกนะ อ่ะ ข้อต่อมาค่ะ
ความเผ็ดนะใส่ความเค็มตามชอบได้เลยค่ะ ก็ลองไปหาทำกันดูนะคะต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนค่ะก็
อือหือคุ้นอ่ะเดี๋ยวนะแต่นึกชื่อไม่ออกมีชื่อเรื่องนี้ไม่ออกเลยนะ
เลิกจากการกินไก่มานะคะ เราก็จะมากินหมูแทนค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ช่วยอะไรเลย
บ๊ายบายค่ะ
เออเม็ดปากหรือเม็ดข้าว
เออ